สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดราศีกุม ในเดือนกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไพ่ใบแรกนะครับผม ได้ไพ่ แปดถ้วยครับ แปดถ้วยก็ ผมจะบอกว่าไพ่แปดถ้วยเนี่ย อาจจะไพ่ใบเนี้ยจะทำนายห้าเดือนก่อนที่จะถึงเดือน กันยายนก็อาจจะ โดยประมาณนะครับผมอาจจะสามเดือนสี่เดือนหรือว่าแต่ก่อนหน้าเดือนกันยายนไพ่ที่สองกันยายนไพ่ใบที่สามก็ถัดจากเดือนกันยายนอาจจะเร็วอาจจะช้าก็แต่หลังเดือนกันยายนนะครับผม ก็พื้นดวงเราทำนายรวมไปในสามใบนี้ด้วยเลยเริ่มทำนายไพ่แปดถ้วยเนี่ยผมจะบอกว่ามันหมายถึงความเศร้าการลาจากการจบปัญหาใดปัญหาหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นหาใหม่หรือการทิ้งอะไรไปบางอย่างเพื่อไปแสวงหาสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ ถ้าเราตอบโจทย์เรื่องความรัก ไพ่ใบนี้ความหมายเรื่องความรักดีครึ่งไม่ดีครึ่ง ถ้ามองในแง่ว่าความรัก ถ้าเรามีความสัมพันธ์กับคนเก่าถ้าเราบอกว่าโอ๊ยความสัมพันธ์คนเก่าไม่ดีเลยเฮงซวยแย่มากๆเลยเราไม่เอาเขาแล้วแต่มันต้องก้ำกลืนฝืนทนอยู่กันไปเรื่อยๆถ้าไพ่ใบนี้ขึ้น เตรียมตัวเฮได้เลย เพราะว่าจะจบความสัมพันธ์ที่ไม่ดีแล้วถ้าคุณต้องการอยากจะเลิกเขาแต่เลิกไม่ได้ไพ่ใบนี้เตรียมเฮได้เลยเพราะคุณจะได้เลิกกับเขาสมใจ แต่ถ้าเกิดใครที่ ยังรักเขาอยู่ยังมีใจอยู่แต่ไพ่ใบนี้ สรุปนะก็คือการทิ้งปัญหาเก่าไป แต่ที่ไม่ดีผมจะไม่พูดนะก็คือปัญหาเก่าไป ทิ้งปัญหาเก่าเพื่อ ไม่เอาละฉันหนีไปละ ฉันจะตัดใจจากสิ่งนี้แล้วไม่เอาฉันจะไปท่องหาสิ่งใหม่ๆก็คือไปท่องหาโลกไปหาโลกใหม่อ่ะ เห็นไหมโลกใหม่นะไม่ใช่โรคโรคภัยไข้เจ็บนะเห็นไหมว่าเขาเดินจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาทั้งหมดไปเพื่อไปหาแสวงหา อาอาณาจักรใหม่กันแล้วกันอะไรอย่างนี้ดีกว่า จึงบอกว่าไพ่ใบนี้ถ้าเกิดใครที่มีใจอาวรณ์อะไรอาวรณ์เรื่องความรักอยู่ ไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าผมจะบอกว่าก็ดีอย่างหนึ่งคือถ้าคุณทำใจสักวันคุณต้องทำใจได้ สักวันหนึ่ง เพราะความรักอารมณ์ความรู้สึกของเรื่องแย่ๆมันไม่อยู่กับเราตลอดไปหรอก ถ้าคุณกล้าตัดใจคุณกล้าที่จะก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซน นะครับผมไพ่ใบนี้จึงบอกว่าห้าเดือนก่อน ไม่ว่ากี่เดือนนะแต่ภายในห้าเดือนแหละให้ตั้งห้าเดือนเลยคุณอาจจะล้มเลิกอะไรเกี่ยวกับความรักไปก็ได้ว่าไม่เอาแล้วความรักแบบนี้เราจะมีสิทธิ์ได้ออกจากความรักที่เป็นกงกรรมกงเกวียนไม่ใช่แค่เรื่องความรัก นะ มันอาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจว่า จบสิ้นกันสักทีธุรกิจที่เน่าๆแบบนี้ จบละหรือหุ้นพูดถึงหุ้นก็ได้หุ้นก็ถือว่าออกจากหุ้นโอ้ยได้ออกสักทีรอตั้งนานอาจจะคัดลอสขาดทุนแต่ว่าก็เสมอตัวหรืออะไรแล้วแต่แต่สุดท้ายก็บอกว่าฉันได้ออกละ อะไรประมาณเนี้ยได้ออกสักทีแทนที่จะต้องจมอยู่กับมันจมดิ่งอยู่กับมันสุดท้ายคุณก็ได้ออกหรือบางทีอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ทำออกไม่ได้ต้องวนเวียนสารวนกับมันคุณได้ออกสมใจแค่ราศีกุมผมจะบอกอธิบายนิสัยว่าราศีกุมเป็นราศีที่ ถ้า ฝึกหรือมุ่งมั่นกับอะไรแล้ว จะทำมันจนสำเร็จจะไม่ยอมเลิกอะไรง่ายๆแต่ผมจะบอกว่าราศีกุมเป็นราศีที่ติด อารมณ์แปรปรวน แล้วก็มีเพื่อนเยอะเพื่อนมากเพราะเป็นคนที่ใจกว้างขวาง ผมจะว่าราศีกุมเนี่ยเป็นคนที่ใจกว้างขวางมากเป็นคนที่คุยสนุก แต่ คำว่าติดเจ้าอารมณ์เนี่ยเป็นข้อที่เสียจึงบอกว่าบางทีคุยกับเพื่อนเนี่ยผมจะบอกว่าบางทีบางทีเขาไม่อยากคุยอ่ะ บางทีราศีกุมเนี่ยแบบไม่อยากคุยกับเพื่อนเป็นคนที่เหมือนกับว่าเว้นระยะห่าง กับเพื่อนอีกคนนึงหรือเพื่อนใครก็แล้วแต่ ราศีกุมจะมีช่องว่างระหว่างตัวเองกับเพื่อนหรือกับแฟนหรือกับพ่อแม่หรือกับใครก็ตามก็เพราะว่าเป็นคนที่แบบแค่ๆเหมือนกับว่า มันไม่รู้จะพูดไงอ่ะมันเรียกว่าติดก็แล้วกันผมใช้คำเนี้ยจึงบอกว่าเป็นคนที่ชอบเก็บตัวชอบอยู่เงียบๆชอบที่จะเอ่อไม่สุงสิงกับใครกันแล้วกัน แต่บทจริงๆแล้วอ่ะ บางทีราศีกุมอ่ะราศีกุม ชอบที่จะคุยนะอันนี้พองงไหมบางบทก็ คุยได้บางบทก็แบบแค่ๆมันก็เขาเป็นคนชอบพูดชอบคุยอะไรพวกอย่างนี้ดีกว่าแต่บางทีนะ ไอการชอบพูดชอบคุยเป็นการแค่แสดงออกฉากหน้าเฉยๆ แต่ว่าในใจลึกๆอ่ะ แม่งโลกส่วนตัวสูง อันนี้พอเข้าใจนะและอย่างหนึ่งคือราศีกุมอ่ะชอบท้าทายขี้สงสัย อันนี้พอเข้าใจนะคือชอบท้าทายขี้สงสัยถ้าเจอครูบาอาจารย์หลายๆคนราศีกุมก็จะชอบทดสอบชอบลองชอบลองของชอบลองวิชาชอบแสวงหาความจริงจึงบอกว่าราศีกุมเนี่ย ถ้าจะเป็นอะไรได้คือเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักค้นคว้าเป็นนักวิชาการ เป็นนักโหราศาสตร์ที่ดีได้เพราะนักโหราศาสตร์ไม่ใช่ว่าเชื่อแบบงมงายนักโหราศาสตร์ต้องเชื่อแบบ แสวงหาต้องเชื่อแบบหาคำตอบที่แท้จริงต้องแสวงหาค้นคว้าความรู้อยู่ตลอดเวลาเป็นนักดูลายมือ นักทำนายไพ่ยิปซีหมอดูอะไรพวกนี้เป็นได้เป็นที่ปรึกษาเป็นโค้ชยังเป็นได้เลยเพราะชอบพูดชอบคุยชอบช่วยเหลือแต่ไม่เหมาะเท่าไหร่ผมจะบอกเพราะว่าในใจมีความติด อีกอย่างหนึ่งคือราศีกุมเป็น นักดูดาวก็ได้เป็นพวกทำอะไรเกี่ยวเป็นครูบาอาจารย์ได้นะครับผม พวกอาชีพยากๆพวกอะไรอย่างนี้แค่ชอบศึกษาค้นคว้าในเรื่องของ ศาสตร์ ที่แปลกๆศาสตร์ลี้ลับผมจะบอกว่าราศีกุมเนี่ย ชอบหมกตัวอยู่ในห้องหลายคนนะหลายคนที่ผมเห็นชอบหมกตัวอยู่ในห้องแล้วก็ค้นคว้าเป็นช่างไม้เอ่ยเป็นช่าง ที่แบบว่าใช้ความคิด ใช่แบบว่าทำอะไรบางอย่างที่มัน แบบว่าเปลี่ยนโลกอ่ะใช้คำว่าเปลี่ยนโลกบางทีรางวัลโนเบลจะตกอยู่ในมือของราศีกุม เพราะว่าราศีกุมอยู่ในดาวนักปฏิวัติ อย่างเช่นท็อปจิรายุทธ์อย่างที่ผมเคยบอกในคลิปหลายๆคลิป อืมพวกเนี้ยจะเป็นคนที่เอ็กเพิร์ตจะพบได้ในราศีกุม แล้วก็คาดการณ์อะไรแม่นด้วยเพราะจะว่าราศีกุมอยู่ในดวงดาวที่คาดการณ์อนาคตได้ อ่า และไพ่ใบที่สองผมอันนี้ยังจำความหมายแรกได้นะครับผมความหมายที่สองผมจะบอกว่าเมื่อคุณลาจากกับอะไรเก่าๆไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วแต่ ไพ่ใบที่สองก็คือ The Empress ผมจะบอกว่าเริ่มดีละเริ่มดีลาจากอะไรเก่าๆถ้าใครที่มีความรัก แล้วลาจากความรักทิ้งไปคุณจะพบกับความรักใหม่ Empress หรือดีไม่ดีถึงกับ พบคนรักที่ นี่เลยพบคนรักที่อ่าถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยเอาผู้หญิงก่อนพบคนรักที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปได้เลยเช่น เป็นราชินีไปเลยอ่ะเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าเป็นราชินีไปเลยถ้าเป็นผู้หญิงจะสบายขึ้นได้เป็นแบบนี้อันแน่ได้เป็นแบบนี้เลยนะครับผมเนี่ย ไพ่นี้หมายถึงการตั้งครรภ์ แต่ยังไม่ได้ตั้งครรภ์นะก็หมายถึงเริ่มเริ่มที่จะมีแววที่จะตั้งครรภ์ถ้าสำหรับใครที่เพิ่งได้คบได้อะไรแต่ถ้าเกิด ราศีกุมที่เป็นแบบอย่างอื่น ผมจะว่าไพ่ใบนี้ที่แบบแต่งงานแล้วหรืออะไรไพ่ใบนี้หมายถึงช่วงเดือนกันยาจะมีโอกาสแนวโน้มเฉยๆนะได้ตั้งครรภ์ หมายถึงว่ามีโอกาสที่แบบว่าจะได้เป็นคุณหญิงได้เป็น แต่งงานกับ คนที่สามารถเลี้ยงคุณไปได้ตลอดชีวิตถ้าเป็นผู้ชายล่ะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะได้พบกับผู้หญิงแบบนี้เป็น Empress Empress คือจักรพรรดินีหรือราชินีเห็นไหมว่าท้องฟ้าสีทองเป็นผู้หญิงที่สามารถส่งเสียเลี้ยงดูคุณได้ แล้วก็บางทีก็เป็นผู้หญิงที่ มีอำนาจ ผมจะบอกว่าราศีกุมถ้าเป็นผู้ชายนะผมจะบอกใบ้ให้อย่างหนึ่ง มันจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ เฮงก็ตรงนี้แหละ มักจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์ มีเสน่ห์ราศีกุมเป็นคนมีเสน่ห์ และจะเป็นคนดามีดวงนารีอุปถัมภ์จึงบอกว่าคุณอาจจะได้พบกับผู้หญิงแบบนี้ ไม่ใช่แค่เรื่องผู้หญิงความรักอย่างเดียวหมายถึงการเงินการงานอะไรต่างๆของคุณก็จะดีขึ้นด้วยสำหรับคนเกิดราศีกุมในช่วงเดือนกันยาเป็นช่วงที่เฮงสุดๆไปเลยโชคดีสุดๆมีสิ่งดีๆเข้ามาเพราะว่านี้ไม่ใช่หมายถึงได้ความรักที่ความรักก็โอด้วย หมายถึงว่าการเงินการงานความโชคดีโชคลาภอะไรต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องทุกๆเรื่องไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความโชคดีเต็มที่แล้วความอุดมสมบูรณ์ แต่ถัดจากมานี้คืออะไร การได้ของขวัญชิ้นโตหลังจากเดือนกันยาคุณอาจจะได้ของขวัญชิ้นโตหรือความ เขาเรียกว่าข่าวดีที่ทำให้คุณเนี่ยน้ำตาแทบไหล คืออะไรน้ำตาแทบไหลหมายถึง ไพ่ใบนี้คือไพ่ถ้วยที่มีน้ำไหลออกมา หมายถึงคำมั่นสัญญา บางทีคุณอาจจะได้ผมจะบอกว่าถ้าที่ผมดูไพ่นะบางทีมันเกิดไพ่ที่แบบว่า ลาก่อนไอ้คนที่ไม่ดีไอ้คนที่คุณไม่ต้องการ แล้วอาจจะได้พบกับคนรักที่คุณต้องการและอาจจะถึงกับขั้นแต่งงาน หรือว่าคำมั่นสัญญาหรือว่าอะไรบางอย่างอาจจะไม่ได้แต่งงานทันทีที่ถ้าผมทำนายผิดนะอาจจะเกิดยังไม่ได้แต่งงานทันทีแต่มันหมายถึงเกิดการมั่นเหมาะเกิดการอะไรต่างๆที่ทำให้มาไพ่นี้หมายถึงแต่งงานก็ได้มั่นก็ได้และหมายถึงคุณอาจจะได้รับของขวัญถ้าคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องความรักเลยอาจจะได้รับของขวัญที่คุณต้องการ เช่นหุ้นเช่นอของขวัญจากพ่อแม่มรดกหรืออะไรแล้วแต่แต่ว่าบางทีอาจจะได้อย่างอื่นที่คุณต้องการ ผมไม่รู้ว่าหลายคนร้อยพ่อพันแม่มันมีอะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน แต่ให้นี่หมายถึงว่าสุขคุณจะมีความสุขใจอย่างเหลือล้นในช่วงถัดจากเดือนกันยายน จบไปแล้วสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีกุมนะครับผมผมจะบอกว่าไพ่ใบแรกอ่ะไม่ดีใบเดียวแต่ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไม่ดีสุดๆนะ มันหมายถึงการจบปัญหา แล้วเริ่มต้นสองใบก็คือการได้สิ่งที่ดี และไพ่สองใบเนี้ยผมจะบอกว่าดีมากโดยเฉพาะมันเน้นเรื่องความรักความอบอุ่นนะครับผมถามว่าความรักความอบอุ่นเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์ ขวนขวายมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเพราะมนุษย์ต้องการการยอมรับมันคือสองใบนี้ แล้วถ้าเกิดใบนี้มันหมายถึงความยอมรับเนี่ยมันหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยจึงทายเรื่องอื่นได้ด้วยถ้าใครที่ไม่ได้ต้องการความรักแบบอีอออะไรประมาณพวกนั้น แต่ผมจะจบลงแค่นี้ ก็คือดวงแบบนี้ดวงดวงดวงในลาอ่ะจบแล้ว ใครต้องการดูลายมือพี่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาที่ไลน์ดีทาระสองหกต้องข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมหรือ Line oa เป็นช่องทางสำรองนะครับผม Line oa ก็ทักรายละเอียด Line oa มาได้ช่องทางสำรอง แล้วก็ Line ช่องทางหลัก Line ทารัสสองห้าหกก็ทักทักมาได้ส่วน Line oa เป็นลิงก์ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งคือ Line Shop Line Shop เป็น Line ที่ซื้อวัตถุมงคลหรือเช่าบูชาวัตถุมงคลก็มีไม้พยางยุดำไม้จันหอม ไม้แก่นขามไตพายแก่นขามฟ้าผ่านะครับผม แล้วก็มีไม้หลายอย่างนะครับผมมีไม้มหาพรหมเดี๋ยวไปดูได้ใครที่สนใจวัตถุมงคลก็ดูใน Line Shop ได้เลือกซื้อเลือกอะไรหรือใครที่ต้องการ เห็นที่ผมลงพวก วัตถุมงคลพวก ไม้อะไรต่างๆเนี่ยที่ลงไปใน YouTube ช่องต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ คลิปอะไรต่างๆที่ผมลงพวกไม้หรือเพชรหน้าทั่งอะไรไว้ใครที่เห็นก็สามารถก๊อปภาพแล้วส่งมาใน ไลน์ผมหลักได้ก็คือไลน์ธารัชสองหกได้มาสั่งซื้อตรงๆเลยหรือจะได้คุยกันง่ายๆเพราะว่าถ้าเราซื้อใน Line Shop มันจะ ต้องซื้อตรงๆไม่สามารถพูดคุยอะไรกันได้แต่ถ้าใครที่ อยากซื้อง่ายๆก็แค่กดคลิกแล้วก็สั่งซื้ออะไรก็ Line Shop ได้ส่วนนี่คือวิธีการสามวิธีเป็นช่องทางนะครับผมก็คือมี Line ธารัชสองหกมี Line oa เป็นช่องทางสำรองแล้วก็ Line Shop นะครับผม ส่วนใครที่ต้องการมาที่สำนักงานขอ location ขอรายละเอียดได้นะครับผม ถ้าใครที่ต้องการมาดูที่สำนักงานดูส่วนตัวไปดูเห็นตัวเป็นๆไลน์ ก็ทักมาในไลน์ธารัชสองหกได้นะครับผม ก็ เป็นแบบ วี ไอ พี นะครับผมที่สำนักงานมีแบบลายมือพีซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบดูโค้ดกันตัวตัวโค้ดมันเป็นส่วนใหญ่ผมจะถนัดเรื่องการดูธุรกิจการงานการเงิน นะครับผมแล้วก็การลงทุนต่างๆแล้วก็เกี่ยวข้องกับความรักแต่ความรักนี่ไม่ค่อยถนัดนะครับผมแต่ใครจะปรึกษาก็ได้ ก็ที่สำนักงานนะครับผมหรือว่าจะปรึกษาทางออนไลน์ลายมือพี่ซีสำนักงานมีแบบดูลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็มีแบบลายมือพี่ซีแบบธรรมดา แบบดูแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งส่วนแบบ อ่าออนแบบ ที่แบบ วี ไอ พี เนี่ยก็จะแบบปรึกษากันยาวๆไปเลยนะครับผม ใครมาคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆก็มีกระดิ่งนะครับผมก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วก็ subscribe กดติดตามแล้วก็กดแชร์ไปเยอะๆนะครับผมวันนี้ได้เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ